พามารู้จักตลาดเปิดใหม่นะคะ ที่จอมเทียนชื่อตลาด Smile Market ค่ะ ตลาดแห่งรอยยิ้มใจกลางเมืองพัทยา สี่แยกสายสองพัทยาจอมเทียนนะคะ ตลาดนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองนะคะ แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางมาก ๆ เลย แล้วร้านแต่ละร้านนะคะ เขาจะใช้เป็นแบบเออเหมือนเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะอ่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ร้านแต่ละร้านนะคะ ก็ทำให้รู้สึกแบบว่ามีสีสันในตลาดมากขึ้น แล้วตอนนี้ก็คือเพิ่งจะเริ่มเปิดนะคะ ก็เริ่มมีร้านอาหารต่างๆนะคะ มามาเปิดมาให้ได้ชิมกันนะคะ ก็คือถ้าใครเอ่อมาทางจอมเทียนนะคะ หรือมาทางพัทยาก็มาแวะที่ตลาดนี้ได้เลยนะคะ มีอาหารหลากหลายมากเลยนะคะ ด้านในนี้นะคะก็ยังมีอาหารเม็กซิกันนะคะ ก็ใครที่ชอบอาหารสไตล์อเมริกันนะคะเม็กซิกันก็สามารถมาแวะกันได้ที่ตลาดนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านพิซซ่านะคะ พิซซ่าอิตาเลียนนะคะแล้วก็จะมีพวกน้ำปั่นชากาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิคกะบับนะคะชิคกะบับนะคะกะบับ มีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็จะมีผัดไทยนะคะ ผัดไทย แล้วก็จะมีที่นั่งกินด้านในนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงโดเอ่อเขาเรียกอะไรเบเกอรี่เบเกอรี่โดนัทนะคะ นี่ homemade นี่ค่ะ แล้วก็มีบาร์บีคิวนะคะ นี่มีของกินหลากหลายเลยนะคะ ถ้าใครเอออยู่ทางจอมเทียนนะคะ หรือว่าอยู่ทางพัทยาก็มาแวะที่ตลาด Smile Market กันได้เลยนะคะ ก็มีร้านขายเสื้อผ้านะคะ เป็นบ้านยีนนะคะ ก็จะมีกางเกงยีนต่างๆนะคะ ก็แวะมากันได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมีที่นั่งดื่มนะคะ ก็จะมีที่ร้องเพลงนะคะ ก็สามารถมาฟังเพลงกันสบายๆด้านในได้ แล้วก็จะมีพวกเอ่อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อาหารฝรั่งอาหารตุรกีนะคะ แล้วก็อาหารเกาหลีนะคะ แล้วก็มีเพลงร้องให้ฟังในยามค่ำคืนนะคะ ก็นั่งกันชิลๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีร้านอาหารอีกมากมายเลยนะคะ ที่ด้านในก็เป็นตลาดเปิดใหม่นะคะ ก็ใครที่เอ่อมาทางจอมเทียนนะคะ หรือพัทยานะคะ ก็ลองแวะมากันได้เลยนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางกันมากเลยนะคะ ตลาด Smile Market เปิดในตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเริ่มเปิดกันตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นนะคะ ถึงประมาณอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ เพราะตอนนี้เพิ่งเริ่มเปิดใหม่นะคะ แต่ถ้าแบบว่ามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็แน่นอนว่าเขาจะต้องขยายตลาดไปเพิ่มเวลาอีกแน่นอนเลยค่ะ ก็มาแวะเที่ยวกันเยอะๆนะคะ